กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสะพานสายรุ้ง จากช่วงที่แล้วที่เราได้พูดถึงความเป็นมาของของเล่นพื้นบ้าน รวมทั้งประโยชน์จากของเล่นพื้นบ้านที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆได้ไปแล้วนะคะ มาถึงในช่วงนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเราอยากจะทำของเล่นพื้นบ้านให้กับลูกๆหลานๆสักชิ้นหนึ่ง เราจะทำของเล่นอะไรดี ซึ่งคุณลุงวินก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับเราแล้วล่ะค่ะ
อย่างของเล่นพื้นบ้านเนี่ยบางคนไม่คุ้น
ครับ
มันจะยากเกินไปหรือเปล่าคะที่เราจะพยายาม ไปหามันหรือว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีมัน
ครับก็ ไม่ยากหรอกครับถ้าพอเรามองว่าวัสดุที่มีอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันเป็นของเล่นได้เนี่ยอย่างเช่นกระดาษก็เป็นของเล่นได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ อย่างเรามาพั
ค่ะ
บเป็นเครื่องบินได้ใช่ไหมครับพับมาวาดทำเป็นหน้ากากต่างๆได้
อืม
ใบไม้ก็เป็นของเล่นได้
อืม
ครับ ผล แม้กระทั่งผลหมากรากไม้ก่อนจะทาน
อืม ค่ะ
ก็มาเป็นของเล่นได้ก่อนนะ
อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมครับสามารถแต่เติมแต่งเป็นหัวเป็นหางเป็นตัวเป็น อะไรต่างๆได้
อืมแสดงว่าเราคิดกันเยอะไปว่าของเล่นอาจจะต้องเป็นแบบอย่างนี้ที่ทำแต่ความจริงมันง่ายกว่านั้น
เป็นของเล่นได้ ครับครับ ครับ
ค่ะ
คือในครัวก็มีของเล่นใช่ไหมครับฟักแตงแตงกวาต่างๆมาเป็นของเล่นได้ครับ
อ๋อค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ ลุงวินบอกนะคะว่าของเล่นมันหาได้ใกล้ตัวมันทำได้ง่ายมาก
ครับ ครับ
มันง่ายยังไงคะยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำของเล่นสักชิ้นให้ลูกให้หลาน
ครับ
เราเริ่มจากอะไรดีถ้าเกิดบางคนยังไปไม่เป็นนะคะ
ครับก็ คิดว่ารอบๆบ้านอาจจะมีต้นไม้อยู่
อืมค่ะ
พวก ใบไม้
อ๋อใบไม้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับใบไม้เนี่ยครับ ครับ ก็สามารถให้เด็กมาวา
อืมค่ะ
ดรูปต่างๆ
ค่ะ
ครับวาดแล้วก็ตัดตกแต่งหน่อย
ค่ะ
ครับ มีด้ายเอามาผูกหน่อย ใช่ไหมครับ ก็ แล้วก็วิธีเล่นก็ง่ายด้วย สามารถที่จะเชิด แล้วก็เชิดได้
อ
ครับ
๋อคือจะมีกลไกเป็นเชือกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ใช่ครับ อย่างนี้บางทีเราอธิบายให้เด็กง่ายๆเพียงแค่ว่าการใช้แรงดึงใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ขยับ
อือฮึค่ะ อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
ครับเด็กก็จะได้รู้เขาเรียกวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
อือฮึค่ะ
เรื่องแรงได้การกลับคืนสมดุลเดิม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ขอลองหน่อยได้ไหม
ครับ
มันง่ายแค่เราประยุกต์ใช้ของใกล้ๆตัวเรากับ
ครับ
ได้เนี่ยก็ไม่น่าจะหายากนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาประกอบกันง่ายๆด้วยกลไกแค่นี้เอง
ครับ
สำหรับเด็กๆนี่คือเขาจะสนุกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะช่วยกันประดิษฐ์ของเล่นร่วมกับลูกๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนของการเล่นก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีหน้าที่ให้คำแนะนำหรือสอดแทรกความรู้ระหว่างการเล่นให้กับลูกๆด้วยนั่นเองค่ะ
เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องผู้นำในการเล่นแล้วก็การที่เด็กได้เป็นผู้
ครับ
ทำประดิษฐ์ของเล่นนั้นๆได้เองอะค่ะ
ครับ
มันจะต้องมีผู้นำก็คือคนที่ชวนเขาไปเล่น
ครับ ครับ
หรือคนที่เล่นกับเขา
ครับ
ในที่นี้เนี่ยลุงวินคิดว่า คนกลุ่มเนี้ยค่ะ
ครับ
คือพ่อแม่หรือครูก็ตามเนี่ย
ครับ
สำคัญมากน้อยแค่ไหนที่จะ นำการเล่นของเด็กๆอะค่ะ
ครับก็มี ผู้ใหญ่มีส่วนสำคัญครับเพราะว่าจะกระตุ้น
ค่ะ อือฮึค่ะ
ให้เด็กได้ เกิดมุมมองในการทำกิจกรรมเรื่องเล่นของเล่นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็ ถ้าอยากให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ก็ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องกระตุ้นในเชิงที่สร้างความท้าทายให้เขาเกิดกิจกรรม
อืม
ในการประดิษฐ์ประดอย
ค่ะ
ของเล่นที่สร้างสรรค์มากขึ้นไม่ได้
อืม
หยุดอยู่ที่ วิธีใดวิธีหนึ่งหรือว่า
อือฮึ
กิจกรรมของเล่นชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นคนนำการเล่นจะต้องมีคุณสมบัติอีกประการด้วยหรือเปล่าคะลุงวินเช่นสังเกตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในตัวเด็ก
ครับ ครับ แน่นอนครับเนื่องจากว่าตัวผู้ใหญ่ที่จะต้องศึกษาเรื่องการพัฒนาการของเด็กแล้วเนี่ยในทุกๆด้าน
อือฮึ ค่ะ
ทั้ง5ด้านแล้วเนี่ยนะครับ
อือฮึค่ะ
ก็ต้องมา สังเกตเด็ก
อืมค่ะ
ว่าเด็กมี ความสมาธิสั้นไหม มีอารมณ์ร้อนหรือเปล่า
อืม อืม
มีหรือว่าเป็นคนเฉื่อยชา
อือฮึ
ใช่ไหมครับเป็นคนที่ไม่เคลื่อนไหว สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมาสังเกตเพื่อจะได้จัดกิจกรรมให้เขาพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมขึ้น
อืม
จากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ครับ
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับของเล่นพื้นบ้านกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของชั่วโมงของการประดิษฐ์ของเล่นพื้นบ้านกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณลุงวินก็ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำของเล่นพื้นบ้านไว้ให้เด็กๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก ที่จะมาเรียนรู้การประดิษฐ์ของเล่นไว้แล้วล่ะค่ะ และวันนี้เด็กๆจะได้ประดิษฐ์ของเล่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราตามเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะคุณลุงคะกิจกรรมวันนี้ที่จัดให้เด็กๆเป็นกิจกรรมอะไรคะ
ครับวันนี้เรามาจะเรียนรู้ว่าของเล่นที่หาวัสดุได้จาก
ค่ะ
ใกล้ตัวเราเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่ ถ้ามีต้นไม้ก็เป็นของเล่นได้แล้ว
อืมค่ะ
ก็เรียกของเล่นจากต้นไม้ ก็คือส่วนที่เป็นใบ นะครับ เรียกว่า มานำมาเป็นหุ่นเชิดใบไม้
ค่ะ
อันนี้เราต้องมีจินตนาการในการวาดหน่อยว่าเราอยากจะวาดเป็นตัวอะไรบ้าง ครับสามารถวาดเป็นผีเสื้อก็ได้เป็นนกเป็น
อืม
สัตว์ประเภทต่างๆได้หมดเลย
หลังจากที่เด็กๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กได้ประดิษฐ์ของเล่นจากใบไม้กันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้เล่นของเล่นใบไม้กันแล้วล่ะค่ะ โดยเด็กๆอาจจะนำเอาของเล่นของแต่ละคนมาสร้างเป็นบทบาทสมมุติ แล้วแสดงเป็นนิทานสักเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่นนี้นอกจากจะทำให้เด็กๆสนุกสนานแล้ว ก็ยังจะทำให้เด็กๆได้ฝึกจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ และวันนี้คุณลุงวินก็ใจดี มีของเล่นอีกหนึ่งชิ้นที่จะมาสอนเด็กๆ นั่นก็คือกำหมุนนั่นเองค่ะ แต่วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ลุงวินคะสำหรับของเล่นชิ้นต่อไปที่จะสอนเด็กๆเล่นเป็นอะไรดีคะ
ครับ ครับก็จะเราเรียกภาษาท้องถิ่นว่ากำหมุน
ค่ะ
กำหมุนก็คือกำแล้วก็ดึงแล้วมันจะหมุน
อือฮึ
ครับพอเราผูกเชือกใส่ไว้ในกระบอก ใช่ไหมครับแล้วก็หมุนเชือกให้ม้วนแกนเข้าไปเนี่ย ก็จะดึงแล้วผ่อนดึงแล้วผ่อน เรียกดึงในจังหวะเราดึงทำให้กังหันหมุนแต่ว่าแรงเฉื่อยของหันเนี่ยมันก็จะดึงเชือกเข้า
อืม
แล้วเราก็จะเป็นคนดึงเชือกออกเพื่อให้กังหันมันหมุน อันนี้เรื่องแรงเฉื่อยเรื่องแรงเฉื่อย ครับได้เรียนหรือยังแรงเฉื่อย
แมว
อ๋อเรียนแล้วนะแรงเฉื่อย
โอ้โหแผ่นดินไหว
ครับ
เป็นแล้ว
ก็ตอนนี้เนื่องจากว่าบางทีเราต้อง บ้านไม่ได้อยู่ใกล้กับกอไผ่หรือว่าต้องขึ้นเขาไปหาไผ่ อาจจะหาวัสดุยากอยู่ไกลใช่ไหม
ผมว่าเด็กเต็มเลย เต็มเลยผมเดินเข้าไปนิดเดียวเอง
<laughs> แต่ปรากฏว่า ขวดน้ำพวกนี้เราหาง่ายกว่า เราก็ใช้วัสดุตัวนี้แทนครับ ขวดตัวนี้แทนกระบอกไม้ไผ่ ส่วนพวกฟิวเจอร์บอร์ดพวกนี้ก็แทนไม้ไผ่เหมือนกันแทนปีกของกังหัน อันนี้ขั้นตอนในการทำ ก็ จะเห็นว่าที่บอกกระบอกไม้ไผ่จะมีรูให้เชือกออก เราก็ต้องเจาะรูครับ ระหว่างที่เจาะรูนี่เราก็ใช้เหล็กแหลมนะครับเจาะเข้าไป เสร็จแล้วขอกรรไกรมาขยายนิดหนึ่งถ้ารูเล็กไปจะทำให้
เชือก
การกระจายของเชือกมันไม่กระจายตัวทำให้ เชือกมันไปขัดกันเองทำให้การหมุนไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นรูใหญ่จะทำให้การกระจายเชือกเมื่อเชือกหมุนเข้าไปเนี่ยมันจะกระจายพอกระจายแล้วจะเล่นได้ง่ายขึ้น ครับ เราเจาะรูให้เชือกออกแล้วเราก็เจาะรูเพื่อให้แกน เนี่ยเข้าไปในกระบอกขวดนะครับ เราก็จะเจาะรูเนี่ยเพื่อให้แกนมัน นั่นได้
เอาละค่ะเด็ก
ครับ
เด็กต่อ
เนี่ยครับ
ๆมีหรือยังเอ่ย
ก็ จะได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปปีกมันต้องมีปีกใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ที่ว่าเราต้องการตัดรูปทรงอะไรเราก็แต่งได้นะ
อืม
ครับหนูจะตัดเองไหมจะเป็นทรงกลมทรงอะไรได้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
วางไว้กับพื้นดีกว่า
ตอนนี้พอเราเสียบเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวนี้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ลองดูสิครับว่า
โอเค
มันคล่องตัวไหมโอ้คล่องใช้ได้ แต่ให้ดีก็ควรจะควานกว่านี้อีกนิดนึง มันจะทำให้ไม่เกิดการเขาเรียกว่าแรงต้านเพราะถ้ามันสีกันมากมันจะต้านทำให้การหมุนช้าลง ขยายรูนิดนึงครับ นี่อย่างนี้เห็นไหมคล่องปี๊ดเลย
เอาแบบหนู
คล่องปี๊ดเลยครับ
แสดงว่าไอ้ความรู้ต่างๆเราสามารถสอนแทรกเด็กๆเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ลองดูนะครับทดลองดูโอ้คล่องปิดเลยคราวนี้ เดี๋ยวเรา ก็จะตัดเชือกมาเพื่อ ทำที่จับ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ
ครับให้ผูกเงื่อนตายกี่รอบดีนะ
กี่รอบดี
30 รอบ
30 รอบสมมุติว่าตอนนี้พันไปแล้ว30 รอบ ก็จะเป็นที่จับ ที่จับนี่จะเป็นไม้ก็ได้นะครับเป็นวัสดุ เสร็จแล้ว
งั้นขอก่อนแล้ว
ก็
เอาไม้พี่เอาไม้เอาไม้
กันนะ
ขั้นตอนต่อมาก็คือให้ สอดเชือกเข้าไปตรงรูตรงนี้
เด็กๆสังเกตนะคะ
มึงปล่อยปล่อย
ตรงรูตรงนี้นะครับ
สังเกตด้วยนะ
แต่ว่าเราต้องเปิดฝาออกมาด้วย เปิดฝามาเพื่อจะได้เอานิ้วล้วงเข้าไปเพื่อจะเอาเชือก ข้ามมาเห็นไหมครับอยู่ในท่านี้แล้ว อยู่ในท่านี้แล้ว พอได้เชือกมาแล้วก็
เอาละ
ให้ สวมฝาขึ้นไปแล้วก็ผูกปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเนี่ยกับแกนเหมือนกับที่เราทำ อันไม้ไผ่นะครับ ผูกตรงนี้สำคัญมากเนื่องจากว่าเราดึงตรงนี้แรงมากใช่ไหมครับ
เยอะกว่านั้นป่ะ
ตรงนี้จะเป็นตัวที่นำให้แกนของกังหันเนี่ยหมุน ถ้าหากว่าเชือกหลวม ใช่ไหมครับเชือกหลวมมันก็จะไม่นำพาให้แกนเนี่ยหมุนตามแรงเชือกได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง มีการผูกเชือกให้แน่น นะครับ ผูก อาจจะผูกหลายรอบแต่ไม่เป็นปมนะครับ ผูกกระจาย ผูกกระจาย เสร็จแล้วก็ ตัดเชือกออกนิดนึงให้เหลือสัก
ใช้เชือกกี่ ใช้เชือก
ครึ่งเซน เนี่ยครับ
ยาวแค่ไหน
ก็ ขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จแล้ว
อ่าฮะเด็กๆจำได้ไหมคะ
ครับอยู่ในขั้นตอนนี้
เชือกมาไหนเอ่ย
ช้าๆนะ
ลุงเอาฝาเข้าไปข้างในเชือก เอาฝาขึ้น
ครับวิธีเล่นเราก็หมุนเข้าไป
เชือกมาไหนเอ่ย
ครับ
คุณผู้ชมคะ การที่เด็กๆได้ทำของเล่นกำหมุนชิ้นนี้ นอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้วก็ยังให้ความรู้ในหลักวิทยาศาสตร์อย่างเรื่องแรงเฉื่อยอีกด้วยนะคะ และในขั้นตอนของวิธีการทำ ถ้าของเล่นที่ทำนั้นอาจยังไม่สำเร็จหรือยังเล่นไม่ได้ ก็สามารถให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่จะแก้ไขและปรับปรุงอีกด้วยค่ะ แล้วหลังจากที่เด็กๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กได้ประดิษฐ์ของเล่นพื้นบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ
มาทำหุ่นเชิดครับ ทำกังหัน ให้ความรู้ครับ เราได้ประดิษฐ์เอง
วันนี้มาทำของเล่นพื้นบ้านค่ะ ชื่อว่ากังหันค่ะ กังหันลมค่ะ สนุกค่ะ และความสนุกค่ะ ความรู้ค่ะ การตัด การเจาะ
ของเล่นพื้นบ้านในปัจจุบันที่คุณผู้ชมเคยได้เห็น อาจอยู่ในรูปแบบที่เป็นของฝากหรือของที่ระลึกนะคะ แต่จริงๆแล้วของเล่นพื้นบ้านยังเปรียบเสมือนสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆได้เชื่อมโยงสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกัน และในการประดิษฐ์หรือเล่นของเล่นพื้นบ้านแต่ละครั้ง ก็จะช่วยสร้างอุปนิสัยให้เด็กๆรู้จักการอดทน รอคอย รู้จักการสังเกต รอบคอบ รู้จักการแบ่งปัน และสิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณพ่อคุณแม่และลูกๆได้ใช้เวลาไปกับการเล่นของเล่นพื้นบ้านร่วมกันแล้วก็ เชื่อได้เลยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์กันในครอบครัวก็จะยิ่งแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะและช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณพิภพธงชัยและอาจารย์สกุลบุญยทัศน์ในช่วงคุยหนังอดใจรอสักครู่ค่ะ